กี่ยวกับกรณีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจงใจปฏิบัติหน้าที่ที่ฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 234 วงเล็บ 1 และกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 นอกจากนั้นเมื่อ ศาลรัฐธรรมนูญไม่ยอมรับคำพิพากษาของศาลออสเตรเลียพรรคเสรีรวมไทยจึงพิจารณาเห็นว่าก่อนที่ ศาลออสเตรเลียจะพิพากษา ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า มียาเสพติด คือเฮโรอีนจำนวน 3.2 กิโลกรัมไว้ในความครอบครอง และมีการส่งออกไปจำหน่าย ยังประเทศออสเตรเลียซึ่ง ศาลไทยยังไม่ได้มีการพิพากษาคดีนี้และคดีนี้มีโทษประหารชีวิตซึ่งมีอายุความ 30 ปี นะครับกรณีคุณธรรมนัสพรหมเผ่ายังอยู่ในอายุความนะครับจึงจะได้ นำเรื่องนี้ดำเนินคดีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าต่อไปครับ แต่หลังจากนี้ผมจะรวบรวมพยานหลักฐานซึ่งทำหนังสือต่อปปช.ทีนี้การทำหนังสือต่อปปช.ต้องมีรายละเอียดหลักฐานต่างๆนะครับถ้าไปค้ายาเสพติดก่อนเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไม่เกี่ยวเรื่องจริยธรรม ไปฆ่าเขาถึงแม้ศาลจะยกฟ้องไปทำนู่นทำนี่ไม่เกี่ยวกับจริยธรรม จะเกี่ยวกับจริยธรรมก็ต่อเมื่อดำรงตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนรัฐมนตรีเท่านั้นนะครับก็จะได้ทำเอกสารและแนบพยานหลักฐานต่างๆให้ครบถ้วนนะทุกประเด็นนะฮะคุณประยุทธ์ก็คงเช่นเดียวกันรอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยฉบับเต็มออกมานะครับจะได้ส่งคำวินิจฉัยฉบับเต็มนี้ให้ ทั้งปปช.และก็อัยการเพื่อเป็น พยานหลักฐานในการดำเนินคดีต่อไปครับ กรณีความคืบหน้าในการตรวจสอบนายกตอนนี้กำลังตรวจหา พยานหลักฐานเอกสารต่างๆเพิ่มเติม นะเช่น ใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าใช้จ่ายต่างๆภายในบ้านเนี่ยท่านพอเห็นออกมั้งนะครับ ว่าหลักฐานนั้นคุณประยุทธ์จ่ายด้วยตนเองหรือ นะครับหลวงเป็นคนจ่าย ก็ถ้าหลวงก็เป็นคนจ่าย หนึ่งหลวงก็ผิดนะครับกองทัพก็ผิด สองคุณประยุทธ์ก็ผิดนะครับตามพระราชประกอบรัฐธรรมนูญนะครับ ว่าเกี่ยวกับคุณสมบัติของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นนะฮะ ก็จะต้องดำเนินการต่อไปส่วนการลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบนั้นเราจะต้อง ขออนุญาตนะครับผู้ที่ครอบครองซะก่อน ซึ่งตอนนั้นก็ยังไม่ทราบว่ากองทัพบก หรือสำนักพระราชวังนะครับเป็นผู้ครอบครอง ปัจจุบันนะครับแต่พอปรากฏเป็นข่าวมานะครับก็มีข่าวว่า ได้โอนพื้นที่เหล่านี้ไปอยู่ ในความรับผิดชอบของสำนักพระราชวังแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการลงพื้นที่เราก็ต้องขออนุญาตเจ้าของพื้นที่ซะก่อน ก็จะขออนุญาตเจ้าของพื้นที่ก่อนนะฮะว่าจะอนุญาตไหม ถ้าไม่ยากก็คงขอศาลนะเพื่อขอหมายไปตรวจสอบต่อไปครับ วัตถุประสงค์ไงวัตถุประสงค์หลักตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าคุณประยุทธ์อยู่ได้หลวงไม่ผิดใช่ไหมฮะแต่การที่คุณประยุทธ์ไปอยู่บ้านหลวงราคาเท่าไหร่ ถ้าไปเช่าเขาเนี่ยเดือนละเท่าไหร่ ขนาดไหนพื้นที่ยังไงนะครับ นะมีคนรับใช้ไหมเอาทหารเกณฑ์มาเปล่าบอกตรงๆเลยอย่าขนหนีไปก่อนก็แล้วกัน นะผมเชื่อว่ายังไงก็คุณประยุทธ์ก็เอาทหารเกณฑ์มารับใช้อยู่นะ กวาดบ้านถูบ้านทำความสะอาดบ้านไปทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆนะค่าน้ำค่าไฟ นะค่าอินเทอร์เน็ตทั้งหลายมันหลบไปได้หรอกนะ เพราะหลักฐานปรากฏชัดเจนเพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ยอมให้มา ซึ่งผมก็จะต้องเรียกทั้งพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ อดีตผู้บัญชาการทหารบกแล้วก็พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยมาชี้แจงต่อกันไม่การนะในโอกาสต่อไปนะครับปี36อ๋อผมเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง นะครับ
ข้อมูลพวกนี้เข้ามาบ้างไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีเพียงแต่ทราบข่าวเรื่องไปรื้อแผง เรื่องไปตุ๋ยเขาอะไรเงี้ยนะ ชอบใจ <laughs> นะครับนะแต่เรื่องยาเสพติดก็ปกปิดนะมิดชิดมาโดยตลอด นะฮะคุณประวิตรซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะ ก็ตอบปฏิเสธแล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของศาล ไม่เกี่ยวกับพรรค ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องไม่ถูกต้องหรอก แต่เมื่อพรรคเองเนี่ยจะต้องดำรงตำแหน่งหรือทำงานทางการเมือง ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตประโยชน์เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน พรรคก็จะต้องมีจริยธรรมด้วย สมาชิกพรรคของตัวเองนะครับมีพฤติกรรมค้ายาเสพติดอย่างชัดแจ้งเพราะศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยแล้วว่าคุณธรรมนัสเนี่ยเคยต้องโทษจำคุก นะครับที่ประเทศออสเตรเลียฐานค้ายาเสพติดนะ พรรคจะนิ่งเฉยอยู่ได้ไง ไม่ใช่กับสนับสนุนส่งเสริม ให้เจริญเติบโต ในภาคขึ้นเช่นอย่างได้ข่าวว่า จะสนับสนุนให้คุณธรรมนัสเป็นเลขาธิการพรรคนะครับ สนับสนุนให้คุณธรรมนัสเป็นรัฐมนตรีว่าการต่อไปอย่างเงี้ยผมว่า ผิดทั้งนั้นนะพวกนี้นะครับซึ่งถ้าดำเนินการ นะต่อไปเมื่อไหร่อย่างไรเราก็คงจะต้องนะดำเนินการตรวจสอบบรรดาหัวหน้าพรรคซึ่งดำรงตำแหน่งทางการเมืองนี่ คุณประวิตรก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีใช่ไหม หรือถ้าเป็นมติพรรคก็กรรมการบริหารพรรคนั่นแหละนะครับถ้าลองไม่ทำ นะหรือถ้าลองทำอย่างหนึ่งอย่างใดที่มันขัดจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือผิดกฎหมายอย่างนั้นก็จะต้องเสนอยุบพรรคด้วยซึ่ง องค์กรอิสระที่คสช.เขาตั้งมาเนี่ย จะคิดยังไงจะช่วยยังไง ก็ปล่อยไปก็ให้มันเน่ากันไปก็แล้วกันนะครับประชาชนรู้เองว่า ใครดีใครไม่ดีใครถูกใครผิดนะครับ ปัดตลอดนะคุณประวิตรถามอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แล้วมึงอยู่ทำไม อะไรไม่รู้ทั้งนั้นก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แล้วอยู่ทำไม